สวัสดีครับ พวกเราทีม Nasalis Larvatus สถานการณ์ที่โลกของเรากำลังเผชิญอยู่ ณ ขณะนี้คือ มีดาวเคราะห์น้อย Class E กำลังมุ่งหน้าพุ่งเข้าชนโลก ทีมของเราจึงต้องคิดและออกแบบภารกิจเพื่อช่วยโลกใบนี้ไว้
เป้าหมายของภารกิจนี้นะครับ คือการเบี่ยงวิถีของดาวเคราะห์น้อยไม่ให้พุ่งมาชนโลก แต่เนื่องจากโอกาสที่ดาวเคราะห์น้อย Class E จะวิ่งเข้ามาใน เอส โอ ไอ ของโลกนั้นมีโอกาสน้อย เราจึงใช้โอกาสนี้เบี่ยงวิถีของดาวเคราะห์น้อยให้เข้ามาอยู่ในวงโคจรรอบโลก และส่งจรวดเพื่อไปศึกษาองค์ประกอบและส่วนประกอบที่ติดมากับดาวเคราะห์น้อยครับ โดยขั้นตอนของเรามีทั้งหมด สาม เฟส คือเฟสแรก Interception Phase เฟสที่ สอง Construction Phase และเฟสที่ สาม Exploitation Phase ซึ่ง Interception Phase นะครับ คือการเบี่ยงวิถีของดาวเคราะห์น้อยให้เข้ามาอยู่ในวงโคจรรอบโลก โดยมีรายละเอียดดังนี้ครับ
สำหรับจรวดลำแรกของเรานะครับ คือจรวด Interceptor ซึ่งมีหน้าที่ขึ้นไปยังวงโคจรรอบดวงอาทิตย์ และพาแอสเตอรอยด์กลับมาสู่วงโคจรโลกนะครับ ดีไซน์ของจรวดนี้นะครับ ใช้ดีไซน์แบบเครื่องยนต์เดียวเพื่อเพิ่ม Delta V ให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็เราจะใช้ Vernoy Engine จำนวนมากนะครับ เพื่อควบคุมทิศทางการหันของแอสเตอรอยด์ที่มีมวลมหาศาลครับ
ใน mission ที่หนึ่งนะครับจะเป็นการเบี่ยงเบนวงโคจรของอุกกาบาตนะครับแล้วเริ่มจากเราอยู่ขึ้นมาอยู่ที่ low Kerbin orbit นะครับที่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ จากนั้นเราก็จะเล่นกับ maneuver node ไปเรื่อยๆจนเราจะมี intercept กับอุกกาบาตที่ solar orbit นะครับคราวนี้เราไปเปลี่ยนเออเราจะไปเปลี่ยนโดยความเร็วของอุกกาบาตที่ solar orbit นะครับจะมันจะใช้ delta V ของเราน้อยกว่า ที่จะมาเปลี่ยนวงโคจรตอนอยู่ในเอ่อ Kerbin Sphere of Influence นะครับจากนั้นเราก็เราก็จะใช้ advanced grabbing unit นะครับจับกับอุกกาบาตแล้วก็จะ burn prograde เพื่อเพิ่ม periapsis ของอุกกาบาตให้อยู่ประมาณ หกสิบ กิโลเมตรนะครับ จากนั้นจะมีทำการการทำ aerobrake นะครับ เพื่อลดความเร็วของอุกกาบาตโดยไม่ต้องใช้เครื่องยนต์ของเรานะครับ เมื่อทำการ aerobrake เสร็จแล้วเราก็จะบินขึ้นไปที่ apoapsis นะครับ แล้วเราก็จะเพิ่ม periapsis ของเราให้อยู่สูงกว่าชั้นบรรยากาศของเคอร์บินนะครับ เพื่อจะทำให้วงโคจรเราเสถียรนะครับ
ในเฟสถัดมาคือ Construction Phase ซึ่งเป็นการนำห้องแลบและอุปกรณ์ที่จำเป็นต่างๆ ขึ้นไปบนดาวเคราะห์น้อย โดยมีรายละเอียดดังนี้ครับ
จรวดลำถัดไปของเรานะครับ เรียกสั้นๆว่าจรวด base นะครับ มีหน้าที่ขึ้นไป intercept กับแอสเตอรอยด์ที่วงโคจรโลก และเป็นสถานที่สำหรับศึกษาวิจัยและขุดแร่นะครับ ซึ่งความพิเศษของจรวดนี้คือรูปร่างสุดท้ายที่เราต้องการเนี่ยไม่เหมาะสมกับการยิงขึ้นจากโลก เพราะฉะนั้นเราจะส่งขึ้นไปแบบไม่สมบูรณ์ และใช้ อี วี เอ Construction สร้างต่อในอวกาศนะครับ
ใน mission ที่สองนะครับจะเป็นการสร้างฐานบนอุกกาบาตนะครับ โดยเราจะปล่อยจรวดขึ้นไปแล้วก็ทำการ rendezvous กับอุกกาบาตนะครับ จากนั้นเราก็จะใช้ Kerbal Engineer นะครับ เพื่อมาวาง Solar Array ห้องแลบนะครับ Docking Port แล้วก็ drill นะครับ เพื่อจะใช้ขุดเจาะแร่ครับ
ในเฟสสุดท้ายคือ Exploitation Phase ซึ่งเป็นการนำทรัพยากรต่างๆ จากดาวเคราะห์น้อยกลับมายังโลกเพื่อทำการศึกษาหรือขายต่อ โดยมีรายละเอียดดังนี้
สำหรับจรวดลำสุดท้ายของเรานะครับ คือจรวด Carrier นะครับ มีหน้าที่ขนส่งแร่ที่ขุดขึ้นมาจากแอสเตอรอยด์กลับมายังโลกนะครับ ความพิเศษของจรวดนี้คือ มันเป็นจรวดแบบ เอส เอส ที โอ Space Plane นะครับ ก็คือมีแค่ stage เดียวและสามารถบินเหมือนเครื่องบินปกติในชั้นบรรยากาศได้นะครับทำให้ค่าใช้จ่ายในการเดินทางเนี่ยถูกลงมากเมื่อเทียบกับจรวดปกตินะครับ
ต่อมานะครับจะเป็น mission ที่สามนะครับจะเป็นการนำ เอส เอส ที โอ นะครับมาใช้ขนส่งแร่จากบนอุกกาบาตนะครับกลับลงมาบน Kerbin นะครับโดยเราจะใช้เป็นเครื่องยนต์ Rapier นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ที่สามารถใช้ได้สองโหมดนะครับคือช่วงที่มีอากาศหนาแน่นอยู่ก็จะใช้เป็นโหมด air breathing นะครับและเมื่อบินขึ้นสูงไปก็จะเป็น อากาศจะมีน้อยลงแล้วก็จะใช้เป็นใช้เป็น closed cycle mode นะครับเพื่อจะใช้ oxidizer แทนหลังจากนั้นเมื่อสูงกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับเราก็จะมีการเปิดใช้เครื่องยนต์ nuclear engine นะครับเราก็จะ burn ให้ครบเอ่อ low Kerbin orbit นะครับจากนั้นเราก็ทำการเอ่อ rendezvous แล้วก็ dock กับเอ่อฐานบนอุกกาบาตนะครับโดยจากนั้นเราก็จะมีการ transfer ore กลับลงมาใส่ในแท้งของ เอส เอส ที โอ นะครับจากนั้นก็จะมีการ aero brake สองครั้งนะครับ เพราะเนื่องจากมีวงโคจรที่สูงเกินไป แล้วก็ลงจอดบนรันเวย์ของเอ่อ เค เอส ซี นะครับ
สำหรับ prototype ที่มีความแตกต่างจากรุ่นใช้งานจริงอย่างมีนัยสำคัญนะครับ คือ Interceptor รุ่นแรกนะครับ ซึ่งเราใช้เครื่องยนต์จำนวน สี่ เครื่องยนต์นะครับทำให้ Delta V เนี่ยลดลงไปมาก แล้วก็ เราใช้ Reaction Wheel ควบคุมแทน Vernon Engine ทำให้เกิดความไม่เสถียรครับ
แต่สุดท้ายก็คือปัญหาที่พบอยู่ในระหว่างการทำนะครับ ก็คือตอนอยู่ในช่วงเอ่อเบี่ยงเบนวงโคจรของอุกกาบาตนะครับ เราไม่ได้คำนึงถึงวงโคจรของดวงจันทร์นะครับ จึงทำให้อุกกาบาตชนไปที่ดวงจันทร์ครับ
การบรรยายทฤษฎีเชิงฟิสิกส์ โดยจะเริ่มพิจารณาจากสมการบรรยายวงโคจร เริ่มต้นเราจะทำการตั้งสมการนิวตันของระบบสองระบบ โดยเราจะใช้ polar coordinate แทน Cartesian coordinate เพื่อความสะดวกในการบรรยาย เมื่อเราแก้สมการต่อไปเรื่อยจะได้ผลลัพธ์สุดท้ายในรูป r ที่เป็นฟังก์ชันของเซตาแต่ยังติด boundary constant โดยจะใส่ boundary condition ลงไปเพื่อแก้ผลลัพธ์สุดท้ายออกมา แต่ในการนำไปใช้งานต่อในรูปนี้จะทำให้ลำบาก ดังนั้นเราเลยจะใช้ผลของ r ที่ได้จาก coordinate section นี้มาใช้งานเลย เมื่อเราได้ r ที่เป็นฟังก์ชันของเซตาแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้หาความเร็ว v ในฟังก์ชันของ r โดยเราจะใช้ Wiz-Silva equation เมื่อได้ค่าต่างๆลงไปสุดท้ายจะได้ v ที่เป็นฟังก์ชันของ r ในรูปนี้ออกมา ต่อมา การเปลี่ยนวงโคจร เราสามารถหาความเร็วที่ใช้ในการเปลี่ยนวงโคจรออกมาได้ โดยเราใช้ผลจาก Wiz-Silva equation นำมาตั้ง delta v และแทนค่าที่จำเป็นสุดท้ายก็ได้ผลในรูปนี้ออกมา เรื่องถัดไป การเปลี่ยนระนาบวงโคจร โดยเราจะทำการแตกแรงและตั้ง delta v สุดท้ายก็ได้ผลออกมาในรูปนี้ ต่อมาการเพิ่มความเร็วจากผลของแรงโน้มถ่วง เราสามารถหาผลได้จากการตั้งสมการอนุรักษ์โมเมนตัมและแก้สมการออกมาจะได้ผลตามรูป เรื่องสุดท้าย การบรรยายขณะที่จรวดมีการเผาเชื้อเพลิง เริ่มต้นเราจะทำการตั้งฟังก์ชันของโมเมนตัมณเวลา t และ t บวก delta t และแก้สมการไปเรื่อยจนได้ rocket equation ออกมา โดยเราสามารถศึกษาได้ทั้งใน empty space และ under gravity ผลที่ได้ออกมาเป็นตามรูป